ตึกระฟ้าใจกลางกรุงเทพมหานครตัดกับท้องฟ้าสีมนในยามเย็น แสงไฟจากห้องทำงานชั้นสูงสุดของวิริยะกรุ๊ป ยังคงสว่างไสวอารยาวิริยะกุลชัยในวัย40ต้นนยืนมองออกไปมหานครที่ไม่มีวันหลับไหลชุดสูทสั่งตัดจากห้องเสื้อชื่อดังระดับโลก ขับเน้นเรือนร่างสง่างาม นาฬิกาปาเต็กฟิลิปบนข้อมือซ้าย สะท้อนแสงไฟระยิบระยับ กลับมาจากการประชุมคณะกรรมการบริหารที่ยาวนานและเคร่งเครียด ข้อเสนอของเธอผ่านฉลุยเช่นเคย อาณาจักรอสังหาริมทรัพย์ของเธอกำลังจะขยายใหญ่ขึ้นไปอีกขั้น คุณอารีคะเอกสารที่ต้องเซ็นพรุ่งนี้เช้าค่ะ พิชสินีเลขานุการส่วนตัวคนสนิท วางแฟ้มลงบนโต๊ะทำงานไม้สักขัดมันเงาวับ อารยาพยักหน้ารับเบา โดยไม่หันกลับมามอง ขอบคุณมากพิช กลับบ้านได้แล้วละ ดึกแล้ว ค่ะท่านประธาน พิชสินีโค้งตัวเล็กน้อย ก่อนจะเดินจากไป ทิ้งให้อารยาอยู่กับความเงียบและความคิดของตัวเองอีกครั้ง ความสำเร็จ เงินทอง อำนาจ เธอมีทุกอย่างที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะปรารถนาได้ แต่ลึกลงไปในใจความว่างเปล่ากัดกินเธออย่างช้า ภาพของชายหนุ่มคนหนึ่ง เมื่อเกือบ 20 ปีก่อน แวบเข้ามาในความคิด ความรักครั้งแรกที่เธอเลือกจะทิ้งมันไปเพื่ออนาคตที่ดีกว่า ตามแรงผลักดันของครอบครัวและความทะเยอทะยานของตัวเอง วันรุ่งขึ้น ทีมกฎหมายของวิริยะกรุ๊ปรายงานความคืบหน้าของโครงการคอนโดมิเนียมหรูแห่งใหม่ ย่านริมแม่น้ำเจ้าพระยา การเวนคืนที่ดินส่วนใหญ่เป็นไปอย่างราบรื่น เหลือเพียงชุมชนเล็กๆแห่งหนึ่งที่ยังต่อต้านจัดการให้เรียบร้อยที่สุด อารยาเสียงเรียบ ดิฉันไม่ต้องการให้มีปัญหาตามมา ไม่กี่วันต่อมา พิชสินีนำรูปถ่ายหลายใบมาวางบนโต๊ะทำงานของอารยา นี่คือข้อมูลของผู้ที่ยังไม่ยอมย้ายออกจากพื้นที่โครงการค่ะ ท่านประธาน อารยาหยิบรูปขึ้นมาดูทีละใบ สายตาของเธอสะดุดกับรูปของเด็กชายตัวเล็กคนหนึ่ง ที่กำลังวิ่งเล่นอยู่หน้าบ้านไม้เก่า รอยยิ้มกว้าง ดวงตากลมโตจมูกโด่ง ช่างละไม้คล้ายคลึงกับใครบางคนในความทรงจำของเธอเหลือเกิน หัวใจของอารยากระตุกวูบ เด็กคนนี้ ชื่อตะวันคะ อายุประมาณ7 ขวบ อาศัยอยู่กับพ่อชื่อมาวินค่ะ พิชสินีตอบ มาวิน ชื่อนั้นหลุดออกจากริมฝีปากของอารยาบาวิวราวกับกระซิบ โลกทั้งใบของเธอหมุนคว้าง ความทรงจำที่พยายามฝังกลบมานานปีผุดขึ้นมาราวกับเขื่อนแตกมาวิน คนรักคนแรกของเธอ คนที่เธอทิ้งไปอย่างเลือดเย็นตะวัน ลูกของเธออย่างนั้นหรือ อารยาสั่งให้พิชสินี สืบข้อมูลของมาวินและตะวันอย่างละเอียดที่สุด เธอต้องการรู้ทุกอย่าง ความรู้สึกหลากหลายประเดประดังเข้ามาทั้งตกสับสน และความรู้สึกผิดที่จุกแน่น ในอกวันหยุดสุดสัปดาห์ อารยาขับรถสปอร์ตคันหรูของเธอไปยังชุมชนเล็กๆริมน้ำที่นั่น เธอเห็นมาวินกำลังซ้อมจักรยานอยู่หน้าบ้านไม้หลังเล็กเน่ง สภาพของเขาแตกต่างจากชายหนุ่ม ผู้มีชีวิตชีวาในความทรงจำของเธออย่างสิ้นเชิง เสื้อยืดเก่ากับกางเกงยีนสีซีดผิวคล้ำแดด แดดใบหน้ามีริ้วรอยแห่งความเหนื่อยยาก แต่แววตาที่มองไปยังเด็กชายตะวันที่กำลังวาดรูปอยู่ไกลๆนั้น เต็มไปด้วยความรัก และความอ่อนโยนอารยาตัดสินใจลงจากรถหัวใจ เธอเต้นแรง ราวกับจะหลุดออกมาจากอก คุณมาทำอะไรที่นี่ เสียงทุ้มห้าวของมาวินเอ่ยขึ้นเมื่อเห็นเธอ ดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยความตกใจ ก่อนจะแปรเปลี่ยนเป็นความเย็นชาและไม่พอใจในทันที วิน ฉัน อารยาพูดไม่ออก มองใบหน้าที่เคยคุ้นแต่บัดนี้กลับดูห่างเหิน ถ้าจะมาเรื่องที่ดินผมบอกไปแล้วว่าผมไม่ขาย มาวินพูดเสียงแข็ง และกรุณาอย่ามายุ่งกับลูกผม คำว่าลูกผมกรีดลึกลงในหัวใจของอารยา ตะวันเป็นลูกของฉันด้วยใช่ไหม เธอถามออกไปในที่สุด มาวินหัวเราะหึ่นในลำคอ ลูกคุณงั้นเหรอ คุณหายไปไหนมา ตั้ง7 ปี ตอนที่ผมต้องเลี้ยงเขาคนเดียว ตอนที่เขาไม่สบาย ตอนที่เขาต้องการแม่ คุณไปอยู่ที่ไหน ความคมคืนฉายชัดในแววตาของเขา คุณไม่มีสิทธิ์มาเรียกเขาว่าลูก คำพูดของมาวินเหมือนมีดนับพันเล่มทิ่มแทงอารยาเธอพูดอะไรไม่ออกได้ แต่ยืนนิ่งมองสองพ่อลูกด้วยหัวใจที่แตกสลายความสำเร็จที่เธอภาคภูมิใจมาตลอดชีวิต บัดนี้มันดูไร้ค่าสิ้นดี เมื่อเทียบกับสิ่งที่เธอได้สูญเสียไป อารยากลับมายังเพนเฮอรูของเธอด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง เธอเรียกพิชสินีเข้ามาพบ ฉันต้องการให้นายวินกับตะวันมีชีวิตที่ดีขึ้น เธอบอก หาบ้านใหม่ให้พวกเขาเตรียมเงินก้อนหนึ่งให้ แล้วจัดการเรื่องโรงเรียนนานาชาติที่ดีที่สุดให้ตะวันด้วย พิชสินีมองนายหญิงคนด้วยความประหลาดใจและคนเห็นใจ ท่านประธานแน่ใจหรือคะว่าคุณมาวินจะยอมรับ เขาต้องยอมรับ อารยาพูดเสียงหนักแน่น เพื่อตะวัน แต่ทุกอย่างไม่เป็นไปอย่างที่อารยาคิด ข้อเสนอของเธอถูกมาวินปฏิเสธอย่างสิ้นเชิง เขาไม่ต้องการเงิน ไม่ต้องการบ้านใหม่ และไม่ต้องการให้ตะวันไปเรียนโรงเรียนหรูที่จะทำให้ลูกของเขารู้สึกแปลกแยก ชีวิตของผมกับลูกอาจจะไม่ได้ร่ำรวย แต่เรามีความสุขดี มาวินบอกผ่านคนของอารยา อย่าเอาเงินของคุณมาฟาดหัวพวกเราเลย อารยาเริ่มท้อแท้เธอไม่เคยเจอใครที่ปฏิเสธเงินและอิทธิพลของเธออย่างนี้มาก่อน คำพูดของมาวินเหมือนมีนับพันเล่มทิ่มแทงอารยาเธอพูดอะไรไม่ออกได้ แต่ยืนนิ่งมองสองพ่อลูกด้วยหัวใจที่แตกสลายความสำเร็จที่เธอภาคภูมิใจมาตลอดชีวิตบัดนี้ มันดูไร้ค่าสิ้นดี เมื่อเทียบกับสิ่งที่เธอได้สูญเสียไป อารยากลับมายังเพนฮารูของเธอด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง เธอเรียกพิชสินีเข้ามาพบ ฉันต้องการให้นายวินกับตะวันมีชีวิตที่ดีขึ้น เธอบอก หาบ้านใหม่ให้พวกเขา เตรียมเงินก้อนหนึ่งให้ และจัดการเรื่องโรงเรียนนานาชาติที่ดีที่สุดให้ตะวันด้วย พิชสินีมองนายหญิงของตนด้วยความประหลาดใจและคนเห็นใจ ท่านประธานแน่ใจหรือคะว่าคุณมาวินจะยอมรับ เธอเริ่มเข้าใจว่าบาดแผลที่เธอสร้างไว้ในใจของมาวินนั้น ลึกเกินกว่าที่เงินจะเยียวยาได้ คืนนั้น อารยาเปิดดูกล่องเก็บของเก่าที่เธอไม่เคยเปิดดูมานานหลายปี รูปถ่ายของเธอกับมาวินในวัยหนุ่มสาวของขวัญชิ้นเล็กๆที่เขาเคยให้ ความทรงจำที่ทั้งหวานชื่นและขมขื่นถาโถมเข้ามา เธอตัดสินใจว่าจะต้องเปลี่ยนวิธีพิชสินีเล่าให้อารยาฟัง ว่าตะวันชอบวาดรูปมากอารยาจึงเริ่มจากสิ่งนั้น เธอแอบไปดูตะวันที่โรงเรียนในวันที่มีกิจกรรมศิลปะเห็นเด็กน้อยนั่งวาดรูปอย่างมีความสุข ก็อดที่จะยิ้มไม่ได้ เธอฝากสมุดวาดรูปและสีไม้ชุดใหญ่อย่างดีไว้กับคุณครู โดยไม่ระบุชื่อผู้ให้ตะวันดีใจมาก เมื่อได้ของขวัญเขาเล่าให้มาวินฟังด้วยความตื่นเต้น มาวินขมวดคิ้วเล็กน้อย แต่เมื่อเห็นแววตาเป็นประกายของลูกชาย เขาก็ไม่ได้พูดอะไรอารยา อารยาเริ่มหาโอกาสเข้าไปในชีวิตของตะวันทีละน้อย เธอบริจาคเงินจำนวนมากให้กับโรงเรียนของตะวันในนามบริษัท โดยมีเงื่อนไขว่าต้องปรับปรุงห้องสมุดและจัดหาอุปกรณ์ศิลป์เพิ่มเติมเธอไปร่วมงานโรงเรียนในฐานะผู้สนับสนุนทำให้ได้เห็นตะวันบ่อยขึ้น และบางครั้งก็ได้พูดคุยกับเด็กน้อยสันทอนตะวันเป็นเด็กฉลาดและช่างสังเกต เขาเริ่มรู้สึกผูกพันกับคุณน้าใจดี ที่มักจะยิ้มให้เขาและชมผลงานวาดรูปของเขาเสมอ โดยไม่รู้เลยว่าผู้หญิงคนนั้นคือแม่ ผู้ให้กำเนิด มาวินยังคงระแวดระวังและเย็นชาต่ออารยาความทรงจำที่ทั้งหวานชื่นและขมขื่นถาโถมเข้ามา เธอตัดสินใจว่าจะต้องเปลี่ยนวิธีพี่สินีเล่าให้อารยาฟัง ว่าตะวันชอบวาดรูปมากอารยาจึงเริ่มจากสิ่งนั้น เธอแอบไปดูตะวันที่โรงเรียนในวันที่มีกิจกรรมศิลปะเห็นเด็กน้อยนั่งวาดรูปอย่างมีความสุข ก็อดที่จะยิ้มไม่ได้ เธอฝากสมุดวาดรูปและสีไม้ชุดใหญ่อย่างดีไว้กับคุณครู โดยไม่ระบุชื่อผู้ให้ตะวันดีใจมาก เมื่อได้ของขวัญเขาเล่าให้มาวินฟังด้วยความตื่นเต้น มาวินขมวดคิ้วเล็กน้อย แต่เมื่อเห็นแววตาเป็นประกายของลูกชาย เขาก็ไม่ได้พูดอะไร อารยาเริ่มหาโอกาสเข้าไปชีวิตของตะวันทีละน้อย เธอบริจาคเงินจำนวนมากให้กับโรงเรียนของตะวันในนามบริษัท โดยมีเงื่อนไขว่าต้องปรับปรุงห้องสมุดและจัดหาอุปกรณ์ศิลปะเพิ่มเติม เธอไปร่วมงานโรงเรียนในฐานะผู้สนับสนุนทำให้ได้เห็นตะวันบ่อยขึ้น และบางครั้งก็ได้พูดคุยกับเด็กน้อยสันทัน ตะวันเป็นเด็กฉลาดและช่างสังเกต แต่เขาก็สังเกตเห็นว่าตะวันดูร่าเริงและมีความสุขมากขึ้นทุกครั้งที่ได้พูดถึง คุณหนาใจดี คนนั้นความขัดแย้งในใจของเขาก่อตัวขึ้น เขาเกลียดอารยาที่ทอดทิ้งเขาไป แต่เขาก็รักตะวันสุดหัวใจและความสุขของลูกคือสิ่งที่สำคัญที่สุด วันหนึ่ง โรงเรียนของตะวันจัดงานแสดงผลงานนักเรียนอารยาไปร่วมงานในฐานะแขกพิเศษ เธอเห็นภาพวาดของตะวันติดแสดงอยู่หลายภาพ แต่ภาพหนึ่งทำให้เธอต้องหยุดนิ่ง มันเป็นภาพครอบครัวมีพ่อแม่ และลูกชายตัวเล็กยืนจับมือกันอยู่กลางทุ่งดอกไม้ เด็กชายในภาพมีใบหน้าละม้ายตะวัน ผู้ชายข้างใต้คือมาวินส่วนผู้หญิง ผู้หญิงคนนั้นมีเค้าโครงใบหน้าคล้ายเธอ อย่างน่าประหลาดใจ น้ำตาของอารยาคลอหน่วย เธอเดินเข้าไปหาตะวันที่กำลังยืนมองภาพวาดของตัวเองอยู่ รูปนี้สวยมากจ้ะ ตะวัน คุณน้าก็มาด้วยเหรอครับ ตะวันยิ้มกว้าง พ่อบอกว่ารูปนี้ผมวาดคุณแม่ครับ แต่ผมไม่เคยเห็นหน้าคุณแม่เลย พ่อบอกว่าคุณแม่สวยเหมือนนางฟ้า หัวใจของอารยาบีบรัด แล้ว ตะวันอยากเจอคุณแม่ไหมจ๊ะ เด็กน้อยพยักหน้างึกงัก ดวงตากลมโตฉายแววสราวเล็กเล็กน้อย อยากเจอครับ ผมอยากให้คุณแม่มาอยู่กับผมกับพ่อ มาวินเดินเข้ามาตอนนั้นพอดี เขาเห็นอารยากับตะวันยืนคุยกันอยู่หน้าภาพวาดก็ชะงักไปเล็กน้อย ตะวัน พ่อบอกแล้วไงว่าอย่ารบกวนคุณเขา คุณมาวิน อารยาหันไปเผชิญหน้าเขา แววตาของเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ยากจะอธิบาย ฉันขอคุยกับคุณเป็นการส่วนตัวได้ไหมคะ ทั้งสองคนเดินออกมาคุยกันที่มุมหนึ่งของห้องโถง คุณต้องการอะไรอีกคุณอารยา มาวินถามเสียงเรียบ ฉันอยากจะขอโทษ อารยาพูดออกมาในที่สุด ฉันรู้ว่าคำขอโทษของฉันมันอาจจะไม่มีความหมายอะไรกับสิ่งที่คุณกับตะวันต้องเจอมาตลอดหลายปี แต่ฉันเสียใจจริงๆค่ะวิน เสียใจงั้นเหรอ มาวินแค่นเสียง มันง่ายไปไหมคุณอารยา คุณทิ้งผมไปเหมือนผมไม่มีค่า แล้วตอนนี้คุณจะกลับมาพูดว่าเสียใจเนี่ยนะ ฉันรู้ว่าฉันผิด อารยาเสียงสั่น ตอนนั้นฉันยังเด็ก ฉันทะเยอทะยาน ฉันกลัว ฉันตัดสินใจผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต แล้วคุณจะให้ผมทำยังไง ชื่นชมที่คุณสำนึกได้งั้นเหรอ ฉันไม่ต้องการให้คุณให้อภัย ฉันก็ได้วิน อารยาเงยหน้าสบตาเขา แต่ได้โปรด ให้โอกาสฉันได้เป็นแม่ของตะวันบ้างได้ไหมคะ ฉันอยากจะชดเชยเวลาที่เสียไป ฉันอยากจะดูแลเขา มาวินนิ่งเงียบไปนาน แววตาของเขาเต็มไปด้วยความสับสนและความเจ็บปวด ผมไม่รู้ เขาพูดในที่สุด ผมไม่รู้จริงๆ ว่าควรจะทำยังไง วันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ แต่สำคัญมาวินไม่ได้กีดกันอารยาอย่างแข็งกร้าวเหมือนเดิมอีกต่อไป เขายอมให้อารยามาหาตะวันที่โรงเรียนบ้างเป็นครั้งคราว และบางครั้งก็ยอมให้เธอพาลูกชายไปเที่ยวในวันหยุด แม้ว่าตัวเขาเองจะไม่ได้ไปด้วยก็ตาม อารยาทุ่มเทเวลาและความใส่ใจให้กับตะวันอย่างเต็มที่ เธอเรียนรู้ที่จะเป็นแม่ในแบบที่ตะวันต้องการ ไม่ใช่แม่ที่คอยแต่จะประเคนของแพงให้ แต่เป็นแม่ที่รับฟังเล่นด้วย และให้ความรักความอบอุ่น ตะวันค่อยๆเปิดใจรับอารยามากขึ้นเรื่อยๆคำว่าคุณน้าเริ่มเปลี่ยนเป็นแม่อย่างไม่รู้ตัวในบางครั้งทำให้อารยาหัวใจพองโตทุกครั้งที่ได้ยิน ความสัมพันธ์ระหว่างอารยากับมาวินยังคงตึงเครียด และเต็มไปด้วยความกระอักกระอ่วน แต่เพื่อตะวันทั้งสองคนพยายามที่จะสงบศึกชั่วคราว พวกเขาเริ่มพูดคุยกันมากขึ้น ไม่ใช่ในฐานะคนรักเก่า ให้โอกาสฉันได้เป็นแม่ของตะวันบ้างได้ไหมคะ ฉันอยากจะชดเชยเวลาที่เสียไป ฉันอยากจะดูแลเขา มาวินนิ่งเงียบไปนานแววตาของเขาเต็มไปด้วยความสับสนและความเจ็บปวด ผมไม่รู้ เขาพูดในที่สุด ผมไม่รู้จริงๆ ว่าควรจะทำยังไง วันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงเล็ก แต่สำคัญมาวินไม่ได้กีดกันอารยาอย่างแข็งกร้าวเหมือนเดิมอีกต่อไป เขายอมให้อารยามาหาตะวันที่โรงเรียนบ้างเป็นครั้งคราว และบางครั้งก็ยอมให้เธอพาลูกชายไปเที่ยวในวันหยุด แม้ว่าตัวเขาเองจะไม่ได้ไปด้วยก็ตาม อารยาทุ่มเทเวลาและความใส่ใจให้กับตะวันอย่างเต็มที่ เธอเรียนรู้ที่จะเป็นแม่ในแบบที่ตะวันต้องการ ไม่ใช่แม่ที่คอยแต่จะประเคนของแพงให้ แต่เป็นแม่ที่รับฟัง เล่นด้วย และให้ความรักความอบอุ่น ตะวันค่อยๆเปิดใจรับอารยามากขึ้นเรื่อยๆคำว่าคุณน้าเริ่มเปลี่ยนเป็นแม่อย่างไม่รู้ตัวในบางครั้งทำให้อารยาหัวใจพองโตทุกครั้งที่ได้ยิน แต่ในฐานะพ่อและแม่ของเด็กชายคนหนึ่งวันหนึ่ง ตะวันป่วยหนักกระทันหันไข้ขึ้นสูง จนพ่อมาวินรีบพาตะวันส่งโรงพยาบาลเอกชนที่ไกลที่สุด แต่ค่าใช้จ่ายสูงเกินกว่าที่เขาจะรับไหวพิชสินี้ทราบเรื่องจึงรีบแจ้งอารยาอารยาไม่ลังเลที่จะเข้ามาจัดการทุกอย่าง เธอใช้ทั้งเงินและเส้นสาย เพื่อให้ตะวันได้รับการรักษาที่ดีที่สุด จากทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอารยาเฝ้าไข้ตะวันที่โรงพยาบาล ไม่ห่างสลับกับมาวิน เธอลางานสำคัญทุกอย่าง อ่านนิทานให้ตะวันฟังเช็ดตัวลูกเช็ดน้ำตาให้มาวินที่นั่งหมดแรงอยู่ข้างเตียง ภาพของนักธุรกิจหญิงผู้เฉียบขาด หายไปเหลือเพียงความเป็นแม่ที่เต็มไปด้วยความรัก และค่ะความห่วงใยมาวินมองอารยาด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อน เขาเห็นความทุ่มเทและความรักที่เธอมีให้ตะวันอย่างแท้จริง กำแพงน้ำแข็งในใจของเขาเริ่มละลายลงทีละน้อย เมื่อตะวันอาการดีขึ้นและกลับบ้านได้แล้ว วันหนึ่งมาวินเอ่ยปากชวนอารยาทานข้าวเย็นที่บ้านของเขา ซึ่งเป็นบ้านไม้หลังเล็กๆที่อารยาเคยมาเห็นในวันแรก มันเป็นมื้ออาหารที่เรียบง่ายแต่บรรยากาศกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ยากจะอธิบาย ขอบคุณนะอารี มาวินพูดขึ้นหลังจากเงียบไปนาน ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่คุณทำให้ตะวัน อารยาส่ายหน้า ฉันต่างหากที่ต้องขอบคุณคุณที่ดูแลตะวันมาอย่างดีตลอดหลายปี และขอบคุณที่ให้โอกาสฉัน ผมยังไม่ได้ให้อภัยคุณทั้งหมดหรอกนะ มาวินพูดตามตรง เรื่องในอดีตมันยังคงอยู่ แต่ผมเห็นแล้วว่าคุณรักตะวันมากแค่ไหน และตะวันก็รักคุณ แล้วคุณละวิน อารยาถามเบาๆ คุณยังเกลียดฉันอยู่ไหม มาวินถอนหายใจยาว ผมไม่รู้ บางทีความเกลียดมันอาจจะค่อยจางหายไปแล้วก็ได้ เหลือแต่ความเสียดาย เสียดายเวลาที่เราเคยมีร่วมกัน ค่ำคืนนั้นจบลงด้วยความเข้าใจที่มากขึ้นระหว่างคนสองคน อดีตยังคงเป็นเงาตามตัว แต่ปัจจุบันและความหวังในอนาคตเริ่มส่องสว่างขึ้น อารยาเริ่มเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ตะวันอย่างเต็มตัว เธอไปรับส่งลูกที่โรงเรียนช่วยสอนการบ้านพาไปเที่ยวในวันหยุดสุดสัปดาห์ บางครั้งมาวินก็ไปด้วย กลายเป็นภาพครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์แบบ แต่ก็อบอุ่นในแบบของมัน อารยาเรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ยอดขายหรือผลกำไรของบริษัท แต่อยู่ที่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะของตะวัน อยู่ที่การได้เห็นลูกชายเติบโตขึ้นทุกวัน เธอยังคงเป็นประธานบริษัทวิริยะกรุ๊ปที่เฉียบคมและประสบความสำเร็จ แต่ตอนนี้เธอมีหัวใจ ที่ใหญ่ขึ้นหัวใจที่รู้จักรัก และให้อภัยความสัมพันธ์ของเธอกับมาวิน ไม่ได้กลับไปเป็นคนรัก แต่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเป็นพ่อและแม่ ที่ร่วมกันดูแลดวงใจดวงน้อยของพวกเขา อดีตยังคงเป็นบทเรียนแต่ปัจจุบันคือสิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้นใหม่ ด้วยความเข้าใจและความรักที่มีต่อตะวันเย็น วันหนึ่ง อารยามาวินและตะวัน ไปปิกนิกกันที่สวนสาธารณะริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตะวันวิ่งเล่นไล่จับผีเสื้ออย่างมีความสุข เสียดายเวลาที่เราเคยมีร่วมกันค่ำคืนนั้นจบลงด้วยความเข้าใจที่มากขึ้นระหว่างคนสองคน อดีตยังคงเป็นเงาตามตัว แต่ปัจจุบันและความหวังในอนาคตเริ่มส่องสว่างขึ้น อารยาเริ่มเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตตะวันอย่างเต็มตัว เธอไปรับส่งลูกที่โรงเรียนช่วยสอนการบ้านพาไปเที่ยวในวันหยุดสุดสัปดาห์ บางครั้งมาวินก็ไปด้วย กลายเป็นภาพครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์แบบ แต่ก็อบอุ่นในแบบของมัน อารยาเรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ยอดขายหรือผลกำไรของบริษัท แต่อยู่ที่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะของตะวัน อยู่ที่การได้เห็นลูกชายเติบโตขึ้นทุกวัน มาวินดีดกีตาร์โปร่งตัวเก่าร้องเพลงเบา ส่วนอารยานั่งมองภาพนั้นด้วยรอยยิ้มบางๆบนหน้า แม่ครับ พ่อครับ ผมรักแม่กับพ่อที่สุดในโลกเลย ตะวันวิ่งเข้ามากอดทั้งสองคนแน่น อารยากอดตอบลูกชายน้ำตาแห่งความสุข เอคลอหน่วยตาเธอมองสบตากับมาวิน แววตาของทั้งสองคนสื่อความหมายที่ลึกซึ้งกว่าคำพูดใดๆ อาจจะไม่มีคำว่าเราในแบบเดิมอีกต่อไป แต่ครอบครัวของพวกเขาได้ก่อตัวขึ้นใหม่แล้ว ครอบครัวที่เกิดจากความผิดพลาด การให้อภัย และความรักที่บริสุทธิ์ของเด็กชายคนหนึ่งที่ชื่อตะวัน